สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ร้านทั้งต้นนะครับ ร้านนี้ราคาถูกราคาประหยัดทุกร้านทั้งร้านเลยจ้า ยินดีต้อนรับนะครับเนาะวันนี้มาจัด flash sale อีกแล้วจ้าวันนี้เนาะ อ่า เป็นผ้าห่มนาโนนะครับ ขนาด สี่ ฟุตนะทุกคนเนาะขนาดนะทุกคนเนาะร้อยยี่สิบคูณร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะทุกคนเนาะตัวนี้นะทุกคนเนาะราคาแค่ ห้าสิบเก้า บาทนะ มีโปรส่วนลดส่งฟรีด้วยทุกคนเนาะขายไปแล้ว สามหมื่น กว่าชิ้นนะทุกคนเนาะนะคนลูกค้า สั่งไปเยอะแยะมากมายเลยทุกคนเนาะช่วงนี้ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วครับทุกคนเนาะซื้อกักตุนไว้ครับ ซื้อกักตุนไว้ เอาไปให้คุณพ่อคุณแม่ เอาไปไปเป็นของขวัญปีมงปีใหม่ เอาไว้ให้ลูกให้หลานก็ได้นะคุณเนาะนะตรงนี้นะนะรีวิวมากกว่า สี่พัน คนนะทุกคนเนาะเข้าไปดูรีวิวได้นะคุณคนนะ ผ้านุ่มเบาบางลวดลวดลายน่ารัก กระเป๋ามีมีกระเป๋าใส่ให้ด้วยนะนะทุกคนเนาะมีกระเป๋าใส่ให้ด้วยนะ ผ้านุ่มดีนะทุกคนนะผ้านุ่มมากนะ ผ้าดีไม่หนาไม่บางทุกคนเนาะผ้าลายน่ารักเนี่ยเข้าไปดูรีวิวก่อนได้นะทุกคนเนาะเนี่ยนะผมพยายามหาสินค้าราคาดีราคาถูกราคาประหยัดมาบริการให้กับพี่ๆนะนะทุกคนนะนะเนี่ยมีแต่คนสั่งซื้อไปเยอะเลย ผมเองก็สั่งมาเหมือนกันนะ <laughs> มันดีมันนุ่มมันดีเพราะว่ามันชมชอบไงทุกคนเนาะมันมันเบา แล้วก็มันนิ่มเนาะเอาไว้นอนกอดเล่นนะทุกคนเนาะนั่นแหละก็เลยเอามาแบ่งปันกันนะทุกคนเนาะนั่นแหละใครอยากได้นะทุกคนเนาะมีโปรส่วนลดส่งฟรีด้วยทุกคนเนาะวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะทุกคนเนาะนะโปร flash sale นะทุกคนเนาะลดราคาวันนี้วันเดียวเท่านั้น รีบจิ้มในตะกร้าได้เลย จะซื้อเอาไปใช้เองก็ได้ จะซื้อไปแจกเพื่อนแจกฝูงแจกเพื่อนที่ทำงาน เอาไว้หรือว่าจะเอาไว้อ่า แจกของขวัญปีใหม่ก็ได้นะทุกคนเนาะนะช่วงนี้ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะช่วงนี้ก็ใกล้หมดฝนละนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวจะเข้าหน้าหนาวแล้วทุกคนเนาะเอาไปขายยังได้กำไรคุ้มๆปกตินะทุกคนเนาะผืนละร้อยร้อยยี่สิบบาทร้อยห้าสิบบาทนะเมื่อก่อนผมซื้อนะเคยซื้อร้อยยี่สิบบาทนะทุกคนเนาะวันนี้มาจัดโปรโมชั่นให้นะเหลือแค่ ห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางจ้า นะครับรีบๆเลยนะครับรีบๆเลยนะทุกคนเนาะรีบๆเลย ของดีมีน้อย ตอนนี้เหลือน้อยมากๆแล้วนะสต็อกในโกดังเหลือน้อยมากๆ เพราะว่าคนสั่งเขาสั่งไปซื้อไปขายก็มีนะคุณเนาะนะเอาไปขายตามตลาดน้องตลาดนัดเนี่ยนะ ซื้อไปห้าสิบเก้าบาทเนี่ยส่งฟรีเอาไปขาย อ่าผืนละร้อยเนี่ยยังกำไรเห็นๆเลยครับทุกคน นะครับเนาะสินค้าดีราคาประหยัดนะรีวิวนะจากผู้ใช้จริงนะเยอะแยะมากมายนะทุกคนเนาะขายไปแล้วมากกว่า สามหมื่น กว่าชิ้นครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นทุกคนเนาะอ่า ปลอดภัยแน่นอนนะรออ่ารอ สินค้าถึงบ้านค่อยจ่ายเงินนะทุกคนเนาะวันนี้แค่ห้าสิบเก้าบาทมาจัดโปรโมชั่น flash sale ให้นะทุกคนเนาะมีหลายหลายหลายสีให้เลือกนะทุกคนเนาะในกระเป๋าให้ด้วยนะทุกคนเนาะหลายหลายหลายสีให้เลือกนะอยากได้แบบไหนเลือกในตะกร้าสีเหลืองอ่าด้านล่างซ้ายมือได้เลยครับผมนะแล้วก็ก่อนสั่งซื้อนะครับให้กดคูปองส่วนลดส่งฟรีก่อนนะทุกคนเนาะเก็บคูปองก่อนนะเมื่อเก็บกดคูปองอ่าสีเขียวนะทุกคนเนาะแล้วค่อยกดสั่งซื้อนะครับกดสั่งซื้อเสร็จปุ๊บจะเอาจำนวนกี่ ผืนก็ได้นะคนเนาะนะถ้าอ่าสี่ผืนห้าผืนสิบผืนเอาเต็มที่เลยครับเนาะอยากได้กี่ผืนเอาไปเต็มที่เลยนะถ้าหมดแล้วหมดเลยนะครับนะพรุ่งนี้เวลาอ่าราคาอาจจะปรับขึ้นก็ได้นะทุกคนเนาะนะหรือว่าอาจจะมีค่าส่งก็ได้นะนะเนาะอ่าวันนี้มาจัดโปรโมชั่นให้เนาะสำหรับร้านของเรานะวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะใครอยากได้นะครับพิกัดตะกร้าเหลืองได้เลยนะจิ้มได้เลยครับผมจิ้มได้เลย